เรื่องของแอนนี่บรู๊คก็ล่าสุดเมื่อวานมีกระแสข่าวผู้สื่อข่าวไปทำข่าวที่คอนโดที่คุณแอนนี่อยู่เนี่ยก็เห็นตำรวจมากันพรึบพรับถามบอกมีอะไรก็บอกแอนนี่บรู๊คโทรไปแจ้งความที่สน.พหลโยธิน
ค่ะ
ว่ามีผู้ชายลึกลับโทรมาข่มขู่จะเอาชีวิต จะฆ่าถ้าเกิดแอนนี่ไม่หยุดให้ข่าวรวมทั้งจะลักพา
น้องทีคายุด้วย
ลูกชายด้วย ก็เลยตกใจเพราะเช็คผู้กำกับสน.พหลโยธินพันตำรวจเอกสุพจน์พรหมศิริบอกเอ๊ะเบื้องต้นยังไม่รับรายงานเลยก็แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีข่มขู่จริงตำรวจพื้นที่ก็ต้องดูแลพร้อมที่จะดูแลเรื่องนี้ปรากฏว่าทางคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงมูลนิธิเพื่อนหญิงเนี่ยนะครับ ก็ออกมาบอกครับบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อประสานไปยังแอนนี่ ก็พูดถึงสิทธิทางกฎหมายการคุ้มครองบุตรรวมถึงการฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ ตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแอนนี่ค่อนข้างจะเครียดพักผ่อนน้อย ก็ขอร้องสื่อมวลชนหยุดนำเสนอข่าวได้แล้วเลิกไปเฝ้าจับผิดพฤติกรรมของดาราสาวเสียทีหนึ่ง ในแง่ขององค์กรเนี่ยก็บอกว่าทางมูลนิธิเตรียมทนายฮะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเตรียมฟ้องร้องผู้ที่ทำให้แอนนี่ได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียงส่วนจะฟ้องเรื่องใดมีใครเกี่ยวข้องบ้างเดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อนนี่เขาจะฟ้องให้นะฮะ ประมาณนี้แต่ตัวแอนนี่บอกไม่อยากมีเรื่องกับใครไม่อยากจะไปฟ้อง ก็ขอเวลาแอนนี่ฟื้นฟูสภาพจิตใจสักระยะหนึ่งก็ต้องให้นักจิตวิทยาเข้ามาช่วยดูกระแสหนึ่งคือทางสภาทนายความเมื่อวานคุณวันชัยสอนสิริเลขาธิการสภาทนายความก็บอกเหมือนกันครับบอกว่า คือเฮียฮ้อเนี่ยไม่น่าจะออกมาพูด ในเรื่องของแอนนี่เพราะเมื่อพูดไปก็กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามรัฐธรรมนูญ เป็นการใส่ความผู้อื่นให้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ซึ่ง ที่เขาบอกกันว่า ยิ่งจริงยิ่งเผ็ดน่ะมันใช่เพราะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครก็เป็นเรื่องส่วนตัวโดยแท้ไม่ควรเอามาบอก อย่าไปมองประโยชน์ทางธุรกิจอยู่เหนือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เป็นคนหรือไปเหยียบย่ำซ้ำเติมในฐานะนักกฎหมายตนเห็นว่าข้อกฎหมายที่พูดมานั้นเข้าองค์ประกอบ ฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามีโทษจำคุก2 ปีนะฮะ นี่ฮะมันมีคุกก็มาเกี่ยวข้องนะคดีมันใหญ่โทษมันหนักขณะเดียวกันก็ยังฟ้องแพ่งต่างหากได้ด้วยคดีแพ่งเนี่ย เรียกค่าสินไหมทดแทนพร้อมดอกเบี้ยฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงดอกเบี้ย 7.5% ต่อปีฮะ ทนายความก็บอกว่าถ้าฟ้องติดต่อมาเลยสภาทนายความจะจัดการให้เพราะเขาดูนักกฎหมายดูแล้วบอกเข้าเกณฑ์เลยฮะฟ้องได้เลยครับก็อันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ฮะคือทางเฮียฮอก็มีรายงานออกมาบอกว่าเดี๋ยวทาง RS เตรียมแถลงข่าวจะขอยุติแฉข้อมูลของแอนนี่อย่างเด็ดขาดก็คือยอมยกธงขาวหลังจากที่เจอกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักรวมถึงการประท้วงกรณีที่ไปกล่าวพาดพิงบุคคลที่3ที่4ไปส่งผลกระทบต่องานของ ทางบริษัท RS ด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ทีนี้มันไม่พอแค่นี้ครับปรากฏว่าไปพาดพิงดาราผู้ชาย2คนวันนี้หนังสือพิมพ์ลงให้ดูนะฮะหนึ่งในนั้นคือมีดาราตัวต่อผู้สื่อข่าวก็ไปวิ่งหาต่อเต่านี่ใครอีก2คนคนหนึ่งก็คือคุณเต๋าสมชายเข็มกลัด คุณเต๋าก็งงนะฮะ
คือลูกอยู่ในท้องอีกหนึ่งรวมเป็นสองตอนนี้
คุณเต๋าก็งงคือผู้สื่อข่าวก็ไปถามบอกคุณเต๋าเกี่ยวหรือเปล่าเพราะเห็นเขาบอกว่าต่อเต่าเหมือนกันแล้วก็พักคอนโดเดียวกันคุณเต๋าก็เลยย้อนถามผู้สื่อข่าวนะครับบอกเดี๋ยวขอประทานโทษนะฮะ ไอ้ที่ว่าอยู่คอนโดเนี่ยคุณเช็คหรือเปล่าว่าคอนโดไหน คือผมก็อยู่คอนโดแต่มันใช่คอนโดเดียวกันหรือเปล่า นี่อันที่หนึ่งที่คุณเต๋าถามกลับนะครับผมเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ไม่อยากไปพูดอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพูดก็ไปกระทบ1 2 3 4คือถ้าผมพูดผมผิดผมก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดของผมแต่ผมถามนิดหนึ่งว่าการที่เรื่องของคนสองคนแล้วดึงคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยเลยเนี่ยถามจริงๆนะครับว่าถ้าวันนี้ลูกผมรู้ความเขาจะต้องถามพ่อบอกพ่อมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณพ่อมันไปเกี่ยวข้องยังไงล่ะคะถามหน่อยลูกผมจะน่าสงสารไหม นี่คุณเต๋าก็ถามกลับนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามบอกในฐานะที่เป็นพ่อคนหนึ่งคิดยังไงกับเรื่องนี้เต๋าก็ปฏิเสธที่จะออกความเห็นบอกเวลานี้ผมไม่สามารถพูดอะไรได้เลยเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยและก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมด้วย อีกคนหนึ่งที่เขาถาม ก็มีดาราอักษรย่อคือ ตัวตอเหมือนกันนะครับเขาบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยก็คือคุณเต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์เคยร่วมแสดง ภาพยนตร์บางเรื่องกับคุณแอนนี่ บังเอิญว่ามีอักษรย่อตัวต่อเจ้าตัวก็บอกว่าตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าข่าวมันมายังไงดูแล้วมันอาจจะ เป็นไปได้ที่จะคบกับพี่ๆในมุมมองสื่อมวลชนแต่เขาบอกว่าก็เล่นเรื่องอีส้มสมหวังกับแอนนี่เมื่อปีที่แล้วก็เจอกันแค่เรื่องเดียวเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวานทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็พูดรวมทั้งแอนนี่ก็บอกนะฮะแอนนี่เธอพูดค่อนข้างจะแรงนะครับเธอตัดพ้อบอกว่าแอนนี่ยอมที่จะถูกตราหน้าว่าเป็นนางกากีฮะ เป็นคนชั่วก็ไม่เป็นไร หนูทนได้แต่เรื่องลูกอย่ามาแตะต้องลูกของหนูในฐานะที่หนูเป็นแม่หนูจำเป็นต้องปกป้องลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทางนั้นออกมาแถลงข่าวเปล่าๆว่ากลัวเด็กจะมีปัญหาอยากจะให้หยุดและทำไมมาทำแบบนี้เนี่ยแอนนี่ก็บอกว่าคือแอนนี่จะคบใครพบผู้ชายยังไงเนี่ยมีสิทธิ์อะไร มาแฉ มันเป็นชีวิตส่วนตัวใช้สิทธิ์อะไรมาประจานคนอื่นเนี่ยเมื่อวานแต่คุณอิสระสมชัยก็พูดเรื่องนี้นะคุณอิทธินาถนะเมื่อวานนะ
ค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าพยายามติดต่อแอนนี่กับฟิล์มนะคะแต่ว่าไม่มีใครรับโทรศัพท์ก็เลยส่งข้อความไปว่ารัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมอยากเข้าไปเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือเมื่อเช้าก็เลยโทรศัพท์กลับไปหาแอนนี่อีกทีแอนนี่ก็รับโทรศัพท์หลังจากได้ SMS ก็คุยกันนานนะทราบว่าแอนนี่เนี่ยสภาพจิตใจเครียดมากต้องให้ญาติช่วยเอาลูกไปเลี้ยงระยะหนึ่งคิดถึงความปลอดภัยแอนนี่เองก็มีเพื่อนมาอยู่ด้วยนะคะข่าวที่ออกมาเป็นกระแสสังคมที่กดดันมากทั้งที่แอนนี่ไม่ได้ทำอะไรเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแต่ถูกยัดเยียดว่าเป็นคนไม่ดี รัฐมนตรีบอกแอนนี่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ต้องการให้หยุดได้แล้ว อยากใช้ชีวิตเงียบๆมากกว่า รัฐมนตรีเลยบอกถ้ามีปัญหาอะไรโทรมาหาได้ทันทีด้วย
ก็โทรมา ใช่ครับมันมีรายงานว่าบริษัทโฆษณาติดต่อแอนนี่
ค่ะถ่ายโฆษณา
ถ่ายโฆษณาด้วยค่าตัว7 หลัก
น่าจะผลิตภัณฑ์เด็กนั่นแหละ